สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 23 ถึง 29 ตุลาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม ความเสมอภาค การใช้เหตุใช้ผล หรือใช้ปัญญาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ เรื่องของการงานนะคะ เหมาะกับท่านที่ทำงานประจำ ทั้งรัฐวิสาหกิจหรือว่ารับราชการ งานที่ต้องใช้เรื่องของสติปัญญานะคะ ในการคิดให้รอบคอบ เรื่องของท่านที่เป็นผู้พิพากษาอัยการทนายความต่างๆก็เหมาะ หรือเกี่ยวกับสถาปนิกวิศวกรนะคะ นักวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ การเงินการบัญชีนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าจะทำได้ดี สร้างสรรค์ผลงานได้มาก เคลียร์งานได้มากขึ้น เรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่ร่ำรวย แต่ก็จะผ่านพ้นจัดแจงปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆได้ดี หลีกเลี่ยงเรื่องการลงทุนเก็งกำไร หรือการพนันขันต่อต่างๆ ด้านสุขภาพนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ ช่วงนี้น้ำหนักตัวนะคะ ที่เพิ่มได้ง่าย หรือการถูกหลอกลวงต่างๆ อาจจะทำให้คุณเครียดหรือวิตกกังวลนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้ก็ดึงดูดทั้งเพศตรงข้ามหรือว่าเพศเดียวกันนะคะ ความรักคุณจะมีเสน่ห์ในตัวเอง ดึงดูดความรักใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ความรักมีความลงตัว มีการพึ่งพาอาศัยกันได้ดีนะคะ การเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ความรักมีความราบรื่นมากขึ้น สามารถคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ร่วมกันสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ